สวัสดีครับ DorDeaw Story ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บางแสนเฮอริเทจแล้วนะฮะ ก็แน่นอนครับ ปีนี้บางแสนสี่สิบสอง เวียนมาบรรจบครบอีกรอบแล้ว วันนี้ก็จะมารับ bib นะครับ ปีนี้ก็จัดแบบ New Normal ให้รับ bib ได้สองวัน ผมสมัครมาได้วันศุกร์นะครับ ซึ่งเป็นวันทำงาน ต้องลางานมาเพื่อมารับ bib นะฮะ ตอนนี้อยู่หน้าบางแสนเฮอริเทจแล้ว เดี๋ยวเราต้องเข้าไปด้านใน ผ่านจุดคัดกรอง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในกันฮะ
ต้องสแกนอะไรก่อน
ใครชนะ
อ๋อ
ครับ ก็ต้องมาสแกนหน้า Face ไอ ดี นะครับ ยืนยันบุคคล สแกนหน้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ใบสลิปนี้มา แล้วก็เดี๋ยวเดินเข้าไปรับบิบที่ข้างในนะฮะนี่ก็จะได้ wristband นะฮะ
เข้าแถวตามโลบนสลิปนะโลที่แปดค่ะ
แปด อือฮึ นี่ได้ เบอร์วิ่งแล้วนะครับ แล้วก็ เราเสื้อแขนกุด ต้องมารับตรงนี้ ไซส์ M
L แขนกุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ L แขนกุด
M M แขนกุด
อ้าว M ครับ เดี๋ยวไปเช็ค bib ต่อ
นะคะ ชื่อถูกต้องไหมคะขอบคุณนะคะ
ต้องครับ เรียบร้อยครับ เก็บของ มี bib เสื้อ
อยากให้พี่ๆนักวิ่งทุกท่านรวมไปถึงผู้ติดตามนะคะใส่แมสทุกครั้งค่ะตลอดเวลาที่อยู่ในบริเวณงานนะคะตั้งแต่บริเวณทางเข้าเลยผ่านจุดคัดกรองต่างๆค่ะเว้นระยะห่างทางสังคมหรือ
ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเอ็กโปแล้วฮะ ก็เดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศรอบๆกัน ว่ามีอะไร
social distancing นั่นเองนะคะและปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ค่ะก่อนอื่นนะคะสำหรับพี่ๆนักวิ่งทุกท่านค่ะที่จะเข้างานนะคะเราก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิกันด้วยผ่านกล้อง
เสื้อของที่ระลึก
thermoscan นั่นเองค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นเทคโนโลยีทันสมัยจาก เอ็น บี เค นะคะทำงานควบคู่กับการสแกนใบหน้าค่ะรวมไปถึงที่เราได้บอสลาเบลและวิดีโอที่บันทึกไว้นะคะก็จะถูกเปิดให้ได้ชมกันที่งานค่ะห้อง About Chat ของเรานะคะก็จะอยู่บริเวณติดกับรถ บี เอ็มดับเบิลยู
ครับ
ไอแปดนั่นเองค่ะใครที่ไปเยี่ยมชมนะคะดูรถบีเอ็มดับเบิลยู
สิ่งที่คนหมายปอง นี้ก็คือของ
ไอ แปด นะคะข้างๆกันก็จะเป็นห้อง Chat About นั่นเองค่ะคุณสามารถไปร่วมแสดงความยินดีกันได้นะคะกับการได้รับ Boss Label นั่นเองนะคะรวมไปถึงค่ะในเรื่องของขั้นตอนการรับ bib นะคะสำหรับพี่ๆนักวิ่งที่ลงทะเบียนนะคะต้องมารับ bib นะคะด้วยตัวเองนะคะให้เลี้ยวไปทางด้านซ้ายนะคะก็จะมีป้ายสำหรับรับ bib วี ไอ พี ไว้ให้เตรียมในเรื่องของบัตรประชาชนหรือใบขับขี่หรือจะเป็นพาสปอร์ตตัวถือได้ว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คด้วยนะคะให้กับพี่ๆนักวิ่งรวมไปถึงผู้ติดตามเนี่ยได้
นี่ก็มาใหม่
ถ่ายภาพนะคะรวมไปถึงในทุกๆจุดเราก็ยังมีซีทัชนะคะกับแผ่นฆ่าเชื้อกับการทำความสะอาดปลอดภัยได้เลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยคุณมาอยู่ในงานนะคะบางแสนสี่สิบสองของแม็กซี่สปอร์ตนะคะจะอยู่บริเวณบริเวณ
Active T
ได้
เลยเฮ้ยมันต้องมีลุ้น
ย้ำนะคะว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งนะคะที่มีมาแจกให้สำหรับพี่ๆ
ขอให้ได้รางวัลใหญ่ไปเลยเอาไปเลยกล่องหนึ่งกับเสื้อสักตัวหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
ไม่ได้ก็ให้เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้หมุนยาก โอเค
ดูไม่ตื่นเต้นเลยได้หนึ่ง
เปิดแล้วเปิดแล้วครับ โอ้โห
หกซอง
หกซอง
โอ้
อ๋อนี่รางวัลที่สอง
โอ้ย ตายแล้ว
ได้มากกว่าที่พี่ซื้ออีกนะเนี่ย
ขาดทุนเลยเว้ย
จะได้ช่วยเทสให้
ครับผม
จับอีกรอบไหมพี่ซื้ออีกสี่ซอง
กินได้หมด
ให้พี่ผู้หญิงด้วย อันนี้มาคนเดียวเหรอมามามาแค่นี้เหรอ
โอเคอ่ะ
เพื่อนๆไหม
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป
มาคนละวัน
โอ้บอกเพื่อนมามาจับเลยฮะ
ถ่ายรูปหน่อย
ค่ะ
เอาถุงเอาถุงกระดาษออก อ่าโอเค โชว์เลยครับโชว์เลยครับโชว์เลยครับ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
โอเคผู้โชคดีวันนี้ครับขอบคุณ
ประเดิมให้
นี้สักสาม
ขอบคุณครับ
โอเค จัดไปครับ
บอกเพื่อนพรุ่งนี้มามาจับด้วยนะ
โอ้ยรางวัลที่สองเลยนะได้ต้องหกซองเลย
หกซองสองร้อยห้าสิบ
เท่ากับได้สิบซองสองร้อยห้าสิบ
ซองแล้ว ไม่กี่บาท
ไปเทสดูนะ
ได้ดวงแล้วได้ดวง
ไหนมันมีอะไรบ้าง ขอช่วยดูหน่อยสิ
ก็ยี่ห้อ อะไรนะ ซีแท็บเหรอเรียกอะไรวะ
ทีแท็บ
ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับก็
ไหนดูข้างหลัง อ๋อ นี่ไงมี บี ซี มี บี ซี เอ เอ มี Sunflower
Sunflower คือดอกคำฝอย
เออแล้วก็มีคอลลาเจน type two ช่วยเรื่องข้อด้วย ไหนมาลองดูซิว่ายี่ห้อนี้จะเป็นยังไง เนี่ย
อ้าว ขาร้อนขาร้อน สวัสดีครับ เช้า มืดวันอาทิตย์ ก็ ตอนนี้ก็กำลังจะ เดินไปที่จุดปล่อยตัวนะครับจากโรงแรม ระยะทางก็ประมาณ หนึ่งโลกว่าๆเกือบสองโล ก็เดินเดิน walk ไปครับ เดี๋ยวจะปล่อยตัวตอนตีสองครึ่งนะครับสำหรับ wave wave แรก ก็ สภาพตอนนี้ก็ มันยังไม่ได้นอน แล้วก็ อะไรแน่นๆท้องไปหมด ตอนนี้ก็อยู่แถวแหลมแท่นนะครับ กำลังเดินไป สภาพอากาศก็เหมือนจะเย็นสบายนะครับ เหมือนเมื่อคืนมีฝนตก พื้นถนนก็ค่อนข้าง ลื่นพอสมควร ตอนนี้เดินมาถึง ทางตรงสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยนะครับ แต่ยังไม่เห็นเส้นชัยเลย สำหรับแผนในการวิ่งวันนี้ก็ไม่มีนะครับ ไม่รู้เป็นไง <laughs> เอาของกลับบ้านอีกไหมฮะ
เออ มันอาจจะมีอ้วกกลางทางนะ
<laughs> ก็เดี๋ยว จะเอากระเป๋าไปฝากแล้วก็ แล้วก็เตรียมตัวเข้า box start นะครับ ก็ ระหว่างวิ่งก็คงไม่ได้ถ่าย ไม่ได้เอากล้องไปถ่ายอะไร ก็เดี๋ยว มาเจอกันหลังวิ่งเสร็จว่าจะเป็นยังไง จะรอดหรือจะร่วง
ไม่พร้อมซะเลย
ถึงที่ฝากของแล้วฮะ เดี๋ยวเข้าไปฝากของ
สู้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  อีกนิดนึงอีกนิดนึงเออค่อยๆไป
เรา เข้าเส้นชัยเรียบร้อยแล้วครับ เละเทะมากเลยปีนี้ โอ้ ก็มีอาการบาดเจ็บนะครับ ก็เข้ามาที่สามชั่วโมงห้าสิบเก้าพอดี โอ้โห เละเทะ มันมีอาการเจ็บอะครับ ตอนแรกก็วิ่งคุมมาก็ ก็ไม่ได้มีอะไร พอเจ็บปุ๊บ ไปพังหมดเลย
ก็ วันนี้ก็มีฝนตกเลยนะครับ คืออากาศดีทุกอย่างแต่ว่า ถือว่าเราดวงไม่ดีนะครับ มีการบาดเจ็บก็ ก็ยอมรับสภาพไป นี่ก็นักวิ่งเข้ามากันเยอะแล้วคิงคองปีนี้ตัวสุดท้ายเท่าไหร่นะสามชั่วโมงอะไร สามชั่วโมงสิบนะครับ เร็วมากปีที่แล้วสามชั่วโมงสิบแปดนี่เร็วขึ้นมาอีกแปดนาที โคตรโหดไปไหน แต่เรายังเอาคิงคองกลับปากช่องได้อีกนะครับสามชั่วโมงแปดนาทีที่แปดสิบสามวิ่งอะไรกันเนี้ย โอ้ เดี๋ยวรอรับคิงคองแล้วก็กลับแล้วครับ
ย้ำว่าเฉพาะบางส่วน ยังไม่ครบนะแต่ใกล้แล้วนะฮะยังไงไปไปรอดูกันได้แล้วก็เดี๋ยวจะมีการ
หิ้วคิงคองกลับบ้านนะครับ คนที่ร้อยน่ะ ตอนนี้เดินจะไม่รอดแล้ว อ๋อ เดี๋ยวกลับโรงแรมแล้วครับ ก็เดี๋ยว เดินผ่านอะไรจะถ่ายบรรยากาศให้ดู ตอนนี้พามาดูบรรยากาศหน้าโรงแรมครับ กิโลที่สี่สิบ นักวิ่งกำลัง เหลืออีกสองโลกำลังจะเข้าเส้นชัย สู้ๆครับ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับบางแสนสี่สิบสองปีสองพันยี่สิบ ก็ เดี๋ยวงานหน้าว่ากันใหม่ สำหรับ งานนี้ก็ วิ่งแบบ เจ็บๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่งานหน้า สวัสดีครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย สู้ๆ